สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Neechannel เนาะ มื้อนี้ก็เป็นเวลาอยู่ 8 โมงเนาะ นี่กินข้าวเช้าแล้วเนาะ และนี่ก็สิไปนาแซงเนาะ แล้วก็สิอัปเดตทางไปนาแซงให้เบิ่งว่าสิยากบ่ หรือว่าเป็นแนวใดเนาะ ไกลบ่หรือส่ำใด ก็ไปเบิ่งหรือว่าไปติดตามไปพร้อมๆ กันเลย ทุกคน ตอนนี้เฮาก็กำลังสิขึ้นรถไปเนาะ สิขึ้นรถจักรไป ไปกับเอื้อยแก้วคือเก่า สบายดีท่านผู้ชม มื้อนี้ก็สิลงดำนาเนาะ กินน้ำกุดเจกพุ้นแล้ว โอ้ย ตายแล้ว สิพาเฮาโหแล้ว เปลี่ยนกันขับรถเนาะ เอื้อยแก้วขับรถ บ่ได้ขับเอง ทางก็สิยากๆ แหน่เนาะ เด้หลานเนาะ สบายดีเด้
สบายดีแน่บักร้อย
บ่เคยเข้ากล้องเนาะ
เด้ฮอดแล้ว
ทางก็อยากเปื้อนเนาะยังบ่แห้งปานใดนี่ก็สิขับไปคนเดียว
เพราะว่าทางมันเปื้อนเนาะพี่น้อง ทางมันบ่ดีเนาะเฮาสิให้นี่ขับไปคนเดียวเนาะเพราะว่าอันรถก็ตีนแป มันก็สิเป็นหลานเนาะเขาเจ้านอนอยู่นา สบายดีแนะสบายดีกล้องแนะ หลานเนาะพี่น้อง หลานน้อยบ่เคยเข้ากล้อง เด้ตอนนี้เขาก็มาฮอดแล้วเนาะ นี่นะนี่เฮาไว้อยู่พู้เออ เด้ตอนนี้ก็ฮอดแล้วเนาะ นี่บรรยากาศทุ่งนา
ซื้อสูบมาอยู่นะ
รถตีนแปะ
แต่ก็ไม่ได้พูดสิ
มันที่ฮู้
ก็เอาปลาแดกมาเฮ้อมันเอาปลาแดก แกงหน่อไม้
แต่ประแดโยกหั่นแหละ เด้นี่ก็เอื้อยไผ่กับอ้ายชายเฮาเนาะพี่น้อง
หาหน่อไม้มาสิแกงนี่หน่อไม้นี่
เออน่าไปอุ่นนอนอยู่เป้โทษ
<laughs> สบายดีแน่สบายดี FC แน่
ใบเลยก็จะคอยสิลกกาทาก่อนยา
<laughs> เรานอนเผาเขาเนาะพี่น้อง
เมื่อยแล้วเมื่อยทางเข้าไปจะไปดีก็มีอ้อเค้กคนละ
หน่อไม้นี่
เดี๋ยวท่านผู้ชมอันนี้ก็
ขายเอฟซีมาเฮ้อขอ
หาหน่อไม้มาแต่
หน่อไม้
กาแฟซบ
เช้า
เนาะ
หนึ่งเลยนะจะได้ให้แล้ว
ให้กิน
ข้าวน้อยอุ่น
อันนี้คืออาหารเนาะอาหาร
ขอเอฟซี
ตอนเพล
เที่ยงอาหารต
เอฟซีเด้อจะซบนึงอะนะ
อนเที่ยง
พอได้แหงลูกก้ากับพันก็ให้แล้ว
ขอเพื่อเกาะ
กาแฟซบหนึ่ง
อ๋อ
อุ่นวะขอทางก็ไผ่ลูกกาเจ็บแอวนี่
ไม่ใช่มันบ่เห็น
สบายดีเอฟซี
เด้ เออไอ้ชายเฮาว่าขออันกาแฟนำ FC ศพหนึ่งเนาะ เพิ่นว่าทางก็ไผ่เจ็บแอวเพิ่นว่า
จ้าจ้า
กินกาแฟแล้วบ่เจ็บแอว
กันนี่แล้วเราคนอะไรเฮ็ดได้
เงินเขาส่งมาแล้วก็ปั้นให้ป้าแน่ เราผู้เดียวหลาย
พอไปซื้อของ
นี่สิเป็นการลกก้านะทุกคน
กุบไปนี่
เมื่อเว้นแกงมาไม่สุ่มกันยังไง
มันมีต้มแกะต้มเนาะ
ไปแกะต้มนะแม่กูบ่ยากฮะ
ยังช่วยขึ้น
เมียหรือแสบหน้าให้มันแล้วก็
อัน
โยกแช่มก็
บ่ยายปุ้ยขึ้นไหวอยู่
ขึ้นไปมันก็พอแล้ว
ไว้อุ่นและ
ต้มเมี่ยงก่อนจังไป
โละใบ
ไปบ่ายฮะ กูไล่คน
พระคักๆแต่ปลาลิงนะ
หุงข้าว
ฮะ
FC เพิ่นนะ
เออ
ลิงเงยหน้าขึ้นมาได้
มีเยอะออกกล้องมีเยอะออกกล้องก้มไปนี่แล้ว
ถ่ายโลดถ่ายโลด
ไปรถเราอะ ขอกาแฟอีกดิ
กาเราสิลกยากเนาะกาเราสิ
โอ้ย
หน้าผัดสั้นแบบกาสั้น
ถอนยากเนาะพี่น้องแล้วก็สิค่อยๆลกไปเนาะเพราะว่าเราบ่ได้จ้างคนเดี๋ยวเราลกเองสองคน
ยากพะยะชัน
อันกาดินด่าเนาะ โรบิคือดินทรายนาปีครับติ
ตัวฟูนี่ดึงทิ่มตัวฟู
ตัวผู้บ่สูงๆนะ
ฟูแล้วนี่มันตายแล้วนี่
เออเดี๋ยวไปแหลมๆ
ตัวนี้ก็ตาย
ตัวผู้เราไปแล้วละตายบ่มีเป็นม้า
นี่เป็น
ดำไปมันก็พี่เป็นมากเนาะตัวผู้เนาะ
แบบมันเป็นเคยเอกค่ะว่ากัน
เดี๋ยวๆ นี่อันนี้คือตัวผู้เนาะใบมันสีแหลมพี่น้อง
เจ้านายกงมาส่งบ่เห็น
เออ
สวนทางไอ้กง
นี่ นี่
งามเนาะเขียว
ตัวผู้
เจ้าก็เสื้อผู้อีบ่
เออ
เออ
คุยเขาก็มาโซ่ตาตัวนี้
เออ บัดดำแล้วก็เสื้ออี
เออ
มันก็สั้นเลยดำปึง
เออ
จับน้อยคือน้อยจับลายคือลาย
บ่ได้เป็นร้อย200พุ่นแล้วเนาะ
อะไร
เข้านะ
โอ้ย
มันหอดแล้วกันได้ทำอะไรของอ้างน่ะ
เท่าละ4 50
ไปเลย
ทุกคนละกะตอนนี้และนี่กะได้มาฮอดหน้าแล้วเป็นเทียมฮอดแล้วเนาะและนี่กะ สิ ไป ดำนาแล้วเนาะเพราะว่าคลิปนี้กะสิมีแต่นี่มาอัปเดตทาง มานาแซงให้พี่น้อง FC ทุกๆท่านเบิ่งเนาะถ้าพี่น้องมาคลิปนี้กะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเนาะเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไป พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะบ๊ายบาย